สวัสดีแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะ แล้วลูกเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีค่ะ เอาข้างนี้ด้วยลูกมามาสวัสดีค่ะอ่ะลูก น่ารักเปล่า น่ารักเปล่า ไอ้เปล่า หนูแมรี่เอาเปล่าลูก
แมรี่
แมรี่เอาเปล่าใครทำทำงาน สวัสดีก่อนทำไงก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอาข้างนี้ด้วยลูกเออสวัสดีค่ะ ใครเห็นทั้งตัวเลย อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า เอาอีกเปล่าเอาอีกไหมคะ
แมรี่
เอาอีกไหมลูกหืม
พิสูจน์ได้ว่าซึมเร็วกว่า
แมรี่อ่ะสวัสดีแม่ก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว จะกินเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะสวัสดีก่อน อ่ะฉันจะกินอ่ะขอบคุณก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว มาเร็วสวัสดีค่ะ
แมรี่
แมรี่มาเร็ว
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็วลูกมาเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ไม่เอาลูกอ่าสวัสดีค่ะเอาข้างนี้ด้วยลูกมาสวัสดีค่ะอ้าวนี่รางวัล เก่งแล้วแมรี่เก่งแล้วมีอีกมีอีกมีอีก
เนื้อทองในน้ำแร่
มีอีกนะอ้าวถ้านอนอย่างนี้ไม่หวัดดีแล้ว ถ้าหวัดดีก็น้อย
ก็ตามมาไหนจะซ่อมบ้านซ่อมรถ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สี First Choice
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีแม่ก่อนเร็ว
แค่ไหนก็เอาอยู่
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
Choice Choice นี้ช่วยคุณ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว ถ่ายใกล้เกินไปไหมสวัสดีค่ะก่อนอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นานสวัสดี
อมชมพู วันนี้ ซื้อหนึ่ง
แมรี่ แมรี่ หนูแมรี่ แมรี่
คิดมาก
แมรี่
คิดมาก
แมรี่
คิดมาก
แมรี่ แมรี่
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 เล่นละเล่นละ เล่นแล้วนะไม่กินแล้วนะเล่นแล้วนะหนูอะ
พอแล้ว
หืม เล่นแล้วนะหนูอะหืม
โลกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องมีพลังวิเศษอะไรเลยแค่ให้
เล่นแล้วนะเล่นแล้วนะ กินอีกเปล่าหืมกินอีกเปล่าลูกหืมกินอีกเปล่ากินอีกเปล่า ทำไงก่อนทำไงก่อนหวัดดีแม่ก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะเอาข้างนี้ด้วยลูกมา หวัดดีค่ะก่อนเร็ว หวัดดีค่ะก่อนเร็ว หวัดดีค่ะก่อนเอาข้างนี้หวัดดีค่ะเอาข้างนี้ลูกหวัดดีค่ะอ่า น่ารักจังเลยลูกอ่าเอารางวัลไป อืม หนูชื่อแมรี่นะคะ น้องแมรี่ แมรี่จ๋า
ด้วยส่วนผสมทั้ง ห้า ชนิด รวมอยู่ในกาแฟเขาช่องคอฟฟี่ไฟ
มีคิ้วด้วยอ่ะ
และมีประโยชน์พร้อม
สังเกตดีๆมีคิ้วด้วยนะเนี่ย แมรี่
มาอยู่ชั้นเดียวกับ
แมรี่
ท้าสาวไทยพิสูจน์ทาบาลาโบโลชั่นขายดีที่สุดในญี่ปุ่น